สวัสดีค่ะ ในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันศุกร์ฝนนั้นจะแผ่วลงนะคะ โดยยังคงมีฝนตกหนักเฉพาะแต่ในพื้นที่ภาคอีสานเท่านั้นค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะยังมีปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มฝนนะคะ ซึ่งปกคลุมอยู่แถวๆบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียค่ะ ประกอบกับช่วงนี้นะคะกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นยังคงส่งผลให้คลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยช่วงนี้ยังคงมีคลื่นลมแรงปานกลางนะคะ โดยบริเวณอันดามันตอนบนนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนที่อันดามันตอนล่างและก็ในบริเวณอ่าวไทยนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ก็ขอให้ชาวเรือนั้นหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นในช่วงสุดสัปดาห์นะคะคาดว่าฝนนั้นจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ส่วนภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ด้านฝั่งอันดามัน ก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เพราะว่าจะมีร่องมรสุมหรือว่าแนวของเมฆฝนนะคะ มาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน และก็ที่บริเวณภาคอีสานตอนบน เข้าไปหากลุ่มฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่แถวชายฝั่งประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกียในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ ในขณะที่กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นจะยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงด้วยค่ะ และช่วงนี้มาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาครวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในเจ็ดวันข้างหน้ากันต่อค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักทางตอนบนของภาค ระยะนี้เกษตรกรให้ระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากฝนที่ตกหนัก รวมทั้งควรเฝ้าระวังการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงระหว่างวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางด้านฝั่งตะวันออกของภาค เกษตรกรให้ระวังอันตรายและป้องกันความเสียหาย โดยควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร ป้องกันน้ำท่วมขัง เมื่อมีฝนตกหนัก ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ในช่วงระหว่างวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันศุกร์ปริมาณฝนยังมีน้อย เกษตรกรควรให้น้ำเพิ่มแก่พืชอย่างเหมาะสมค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ในช่วงระหว่างวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้เกษตรกรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากฝนที่ตกหนัก รวมทั้งให้เฝ้าระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ ปิดท้ายภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในช่วงตลอดสัปดาห์นี้นะคะ โดยในช่วงวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนมากทางด้านฝั่งตะวันตกของภาค ขอให้เกษตรกรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น โดยควรดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ ป้องกันน้ำท่วมขังแปลงปลูก และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ